โอ้โห เปิดต้อนรับหน้ากูได้พูลินเลยเหรอเนี่ย กูต้องดี บาลิเตมโพนี่บาลิเตมโพนี่อ่าฮะ เจอบาลิเตมโพนี่ทุกคนเจริญพร สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft cobblemon ครั้งนี้ผมกลับมาอีกครั้งนะครับผม ซึ่งถ้าท่านผู้ชมสงสัยว่าพี่ทำไมตัวโปเกมอนพี่เยอะจังครับ ผมไปไล่จับมาครับ ใช่ผมไปไล่จับมาโคตรจะเหนื่อยเลย คือผมไปนั่งจับมาเล่นนอกรอบด้วยซึ่งเล่นนอกรอบเล่นตอนไหน เล่นตอนทดสอบอะ แต่กูต้องเล่นเกมออนไลน์ไง ซึ่งเกมออนไลน์ที่ผมเล่นโปเกเออไอ้นี่แหละไอ้ ไอ้ ฮองไกสตาร์เรล อ่า เกนชินเนี่ยแต่จะเป็นเกนชินส่วนใหญ่เพราะว่าไอ้เกนชินเนี่ยคือเพื่อนผมมาฝากไอดีผมเล่น ด้วยความเป็นจริงอ่ะ กูยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลย ผมผมทิ้งไอดีมาเพื่อผมไว้ประมาณในนี่เลยนะ ทิ้งไว้ประมาณ อ่า สัปดาห์หนึ่ง <laughs> ไม่ไม่แตะเลยเฮีย คือผมไม่แตะเลยอ่ะผมบอกแค่นั้นแหละคือผมไม่ได้แตะเลยนะครับ นี่ผมไป จับอ่าไอ้นี่มาได้อันนี้คือผมพัฒนาจนถึงไอไอยากุมะเลยนะทุกคนนะ นี่ผมไปจับเอ่อ ไอ้โมล้อได้ปะมันออกชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่รู้ออกเสียงไงแต่ผมจะเรียกเอ่อเอ่อผีต้นไม้ฮะต้นไม้แล้วก็กระต่ายนุ่มฟูครับใช่ฮะ กระต่ายนุ่มฟูนะครับผมไปจับได้นะครับ ซึ่งขอบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะไกลแล้วไอ้ที่ผมไปจับมันอะ โอ้โหมิวแทงโคตรเวลเยอะผมไม่อยากสู้กับมันว่ะ ผมกลัวท่าไอ้นี่ด้วย แบบอยู่ดีๆท่าพิสดารมามีท่าความมืดอะไรเงี้ยผมก็กลัวกลัว กลัวว่าจะโดนตบปิ้วเลย ช่วงนี้คือแบบไม่ได้อัดคลิปนะฮะยังคลิกสับแบบเอ่อแบบใช้ศัพท์เดิมๆไม่ค่อยจะได้ช่วงนี้ ไม่รู้เป็นไร ไม่ได้อัดคลิปนานแล้วผมแบบพูดไม่ค่อยคล่องปากสักเท่าไหร่ฮะ ชอบเป็นแบบนี้แหละ แบบไม่ค่อยได้ทำนานอะไรนานเงี้ย มันก็จะแบบไม่ค่อยคล่องมืออย่างเงี้ย วันนี้ว่าผมกลับไปเล่นเกนชินอะ ผมเลยไม่คล่อง วันที่ผมพูดจริง คือผมอะเล่นเกมจีผมเล่นไม่คล่องมือมากเลย วงเล็บบน พี ซี นะแต่มือถือไม่มีปัญหา เพราะมือถือผมเล่นตลอดไงเพราะไอดีเพื่อนผมอ่ะ มันเป็นแบบมันล็อกอินผ่านเข้าแค่นี่เองผ่านมือถือ ถ้าหากมันแบบ แสดงรหัสผ่านแบบ แบบโดยที่แบบไม่ต้องแบบเอ่อรอรอคนอนุมัตินี่คือแบบ ผมนี่คือแบบเข้าเข้าไอดีเพื่อนแล้วนะเข้าไอดีเพื่อนไปเล่นละเล่นบนคอมอ่ะเออ แต่ว่าเนื่องจากมันต้องให้เขาอนุมัติฮะใช่มันต้องให้อนุมัติ ซึ่งดูว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะฮะ ก็ปล่อยไปไป ก็เล่นในโทรศัพท์ไปฮะทุกคน คือผมก็ไม่มีปัญหาในการเล่นเกนชินในโทรศัพท์หรอก อ๋อจริงป่ะที่ผมมาเต่ามันเกิดตรงนี้เยอะมาก ผมสงสัยทำไมเต่ามันเกิดตรงนี้เยอะจัง สงสัยจริงๆด้วย มันเป็นท่าพืช ผมชนะคือผมเป็นท่าพืชไง แต่ถ้าหากตีมันไม่โดนอย่างเงี้ย หวานละ หวานละ อ้าวตีไม่เข้าครับสวยฮะ ไปเลย ผมก็ไม่อยากสับตัวเพราะว่าถ้าหากสับตัวแล้วเวเวมันขึ้นช้า What ท่าเฮก เออ ไม่ให้ต้องใช้ท่าเฮกสู้กับมัน ตีปกติไม่เข้าไอ้ป้า โคตรตลกเลย เอ้ย ไซดัก อุ้ยผมไม่ได้ตั้งใจสู้พี่ครับ ฮาดา ผมสร้างผิดทุกคน ผมสร้างผิด ผมต้องไปหา pickaxe diamond มานั่งขุดมันอีกโอ้ชีวิต แต่แถวนี้น่ะ มีโปเกมอนหินเยอะยังไงล่ะมาสู้กันเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าหากจะไม่ผิดนกกูมัน มันเป็นธาตุมันเป็นบินหินนี่หวะ <laughs> มันจะรอดไหมเนี่ย แต่ก็รอดอะนะ ว่าแต่ทำไมตัวผมมันเรืองแสงวะอ๋อลืมไปผมใส่กางเกงทองด้วยเหรอเออ เชี่ยนี่คือผลของการที่เรานั้นใส่กางเกงสีทองกันเลยเนี่ย กางเกงบีแบบกางเกงสีทองเอ็มชาร์ดอะ ไอเชี่ยนี่คือผลนี่คือข้อดีที่สุดของกางเกงสีทองเอ็มชาร์ดหรือกันหรือ ซึ่งผมไปเอามาจากไหนก็เอามาจากตรงนั้นแหละไอ้กองนั่นเฮ้ยแต่ผมเอาเดินออกจากตรงนั้นมี skeleton เกิดเลยเหรอ หืม What the skeleton เฮ้ย เฮ้ย อืมตกตกตกติ้งตก เอ้ยรอบนี้ผมใส่แว่นเล่นเกมเว้ยทุกคน กูใส่ตาสั้นแต่กูขี้เกียจ เกียจแบบนั่งใส่แว่นนะทุกคน ใส่แว่นไม่ค่อยได้นานด้วยไงเพราะมันอบลูกตา มันทำให้ตูนั้นรู้สึกร้อนหน้าจน ตูต้องหาน้ำ ครบลูกตาตัวเองเออ มาดิครับเหมือนหล่อครับเหมือนหล่อครับเหมือนหล่อครับน้องๆอืมเรียบร้อย คันธนูลูกกระสุนธนูเหลือกี่นัดโอ้สิบเอ็ดนัดโอ้สบายสบาย แถวนี้มัน Enderman เยอะมากเอ้ยเชี่ยตกใจหมดโอ้โหพี่หมีสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ เอ้ยแต่ผมเจอพี่หมีไม่มีท่าประเภท ประเภทตอบความมืดใช่ไหมครับงั้นก็ตายซะเถอะ ด้วยท่า เฟรมโอวิป ไม่รอดหรอก ดีไฟไปนะ เออพี่หมีอะสู้ผมไม่ได้หรอกคอยดูผมนะ แกฆ่านั่น สู้ต้นไม้ผมไม่ได้หรอกพี่ พี่จง กลายเป็นเครื่องเส้นให้ คีโบนี้มันน่าสนใจซะเถอะ สลายเลยฮะ ได้น้ำผึ้งด้วยผมครับ ได้แล้วก็ไปหล่อเหมือนกันพวก เฟเวอร์วิป ดีได้ ดีเอ็กมีท่าโจมตีประเภทผีด้วยเหรอ อาจจะท่าอะไรวะ แต่มาตีผมไม่ค่อยเข้าโอ้ยไม่ตีไม่ค่อยเข้าก็บ้าครึ่งหลอดเลย ครึ่งหลอดเลยเอ้ยข้างๆโอ้ไปโอ้ โอ้ Enderman ผมไม่ได้เอาเรือมาด้วย เอาไม่ได้เอาเรือมาผมก็คราฟสิครับแม่เรานี่ ดีจริงๆเลยนะเราบริการเอเดอร์ เอ๊ะมันเป็นอะไรของมันวะ เอ้ย Enderman นายเออ สนใจบริการเปล่าบริการเออนั่งนั่งเรือฟรีได้ไหม บริการนี้นะฉันคิดว่าอย่างดีเลยอ่ะเรียบร้อย เอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวเอาเองเก็บก่อนนะฮะตีโดนแก บริการอย่างดีเรียบร้อย บอกเลยว่านี่คือบริการอย่างดีสำหรับฉันเลยล่ะ เนื่องจากโปเกมอนของเราได้ตุยเย่ไปแล้ว <laughs> เรานั้นก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วอ้าวแฟรงกี้ผมจับมาเลเวลเลเวลนี่ สามสิบเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเป็นที่แล้วหากผมจะไม่ผิดวิวัฒนาการได้แล้วนี่นะ วิวัฒนาการเป็น แมงกี้มาเป็นอะไรวะแมงกี้ร่างสอไม่รู้อะชื่ออะไรอ๋อ อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นแล้วก็วิวัฒนาการเลยโอ้ my god โอ้เท่เจ๋เลยโอ้ ขี่ได้เปล่า ว่าขี่ไม่ได้นะก็หลักเสพของเอ่อหลักสูตรของเกมเกมนี้นั้นเราไม่สามารถขี่โปเกมอนได้นะครับ แต่นั้นค่อนข้างจะดี ไม่งั้น ไม่งั้นสิ่งที่ผมแกะ คุณลืมคิดเลยว่าไม่งั้นตุตุยเย่เนี่ย เออเรียบร้อยเออมันอ๋อมัน explosion มันระเบิดตัวเองทิ้งครับ ใครมันจะไปรอดวะ ไอ้บ้าระเบิดตัวเองทิ้ง ไอ้หอย นี่ระเบิดตัวเองทิ้งทุกคนใครมันจะไปรอดวะ ฮะ ใครมันจะไปรอด โอ้ย แบบอาจจะผมเผลอใส่พิววิปพิววิปใส่หิน เออไม่เป็นไรห้าเฮกเลยง่ายดี ห้าเฮกไม่ตายก็เอ่อท่ามืดแล้วกันคิดไม่ออก โอ้ท่ามืดยังไม่ตายอ่ะอ่ะตายตาย เอ้ยไอ้นกนั่นน่ะกลับมาก่อน เท่าไหร่สามเอ็ด สามสิบ เฮ้ยแต่ละตัว เยอะเวลเยอะกันจังเลยเว้ย ท่อไอ้เหี้ย ท้อจริงๆ ท้อจังเลย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ของดี อันนี้ของดีทุกคน ผมไม่นึกเลยว่าเขาเอ่อทุกคนครับ อย่าลืมมาตัดต้นไม้เกมนี้นะครับ เรามีโอกาสจะได้ของสิ่งสิ่งนี้ ซึ่งเจ้าของนี้นั้น ถ้าหากโปเกมอนเรานั้นถือครับ มันจะเพิ่มเลือดครับ ใช่ฮะ ใส่ไปเลย นายได้ รับสิ่งสิ่งใหม่ สิ่งที่ดีกว่าเดิม เดี๋ยวผมจะทำปลาแถวนี้หมดครับ ผมจะเป็นเอ่อ นักนักทำลายป่าไม้ ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกให้ได้เลย ว่าอย่าเติมให้ได้เลยลงไปใน เอ่อคำพูดดีกว่านะฮะ มันค่อนข้างที่จะรู้สึกเบียวนะฮะ เรา เติมไปฮะ เราเราเราจะเบียวฮะตอนนี้เราเราอย่าเพิ่งเบียวฮะ เดี๋ยวเขาเบียววันหน้าไอ้เหี้ย โอ้ย คิดถูกจริงๆที่โอ้ โอ้ เบบี้ ผมต้องการอลูมิเนียมครับ ผมต้องการอลูมิเนียมไอ้เหี้ย เย่แล้ว โอเค ไอเชี่ยไม่ได้เล่นนานจัดลืม ไปทุกคนไปจับไคลิกกี้ ไคลิกกี้อยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่นะ หายไปแล้วทุกคน โอ้ไม่นะ ไม่นะ โอ้จบแล้วทุกคน ไคลิกกี้ผมหายไปแล้วอ่ะ ล่าสุดท้ายหายไปแล้วทุกคน respawn เร็วจังเว้ย โอ้ทำไมมัน respawn เร็วจังเลยครับ พี่น้อง มัน respawn เร็วมากๆเลยอะโอ้โห ไอ้ข้างหน้าผมนี่ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ยเชี่ยกูจะตีน็อกแบ็กก็ตีไม่ติด บ้าเฮ้ย ไอ้ข้างหน้าผมทำไมมันมันเกิดเยอะจังวะ ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ ไม่ใช่ปก เอามาไอ้เชี่ย เอาแล้วนะครับ ผมจะทำการจับไอ้นกโดโด้นี่แล้ว โดยการ <laughs> โดยการส่งตัว ไปเลยพวก เอาด้านโอรสนายจงใช้ท่าที่มีอยู่ เวลวิปโอ้ย ท่าความมืด ผมปล่อยความมืดซะ หาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นจะว่าแล้ว โอ้ โอ้ โอ้เกือบเลย เกือบโอ้เกือบคิด โอ้เกือบคิดครับทุกคน โอ้โอ้เกือบคิดอีกแล้วตัวอะไร ตัวอะไรมาอีก เป็นอะไรฮะไอ้พวกบ้า จะได้อะไรมา copper เหรอ ขอบคุณครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ ถ้าหากผมจับ เจ้านกนี้ได้จบคลิปครับ ผมไม่พูดละ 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 พอพอพอไม่พูดละ ไม่พูดละ โอ้โหแกดิ หนักเดียวจังเลยนะ โอ้โห แก ต้องเจอ สหายตัวเหล็ก ไปเลยสหายตัวเหล็ก ใช้ท่าเดิมเออเฮือสหายตัวเหล็กตายเย่เลย ผมคิดว่า เอออย่าให้มันตีเลยเฮีย กูเรียนท่าแบบท่าสักตายมาเยอะจัดอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย ทุกคนครับ สู้ๆผมหนึ่งสองสามสี่ห้าชุย นี่สู้ผมเดี๋ยวคอยดู มันจะติด ไม่ติดต้องเสียหมาได้เฮีย <laughs> อย่าเลย นั่นไงว่าแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าฟิว ไอ้เชี่ยเมื่อกี้นี่แมงมุมเดินมาอู้เสียววาบเลยไอ้เหี้ยจับพลาดแน่ๆ มันจับยากจังวะ ตีตีไปอ้าว โอ้ตายเลยผู้หูผม กูเย่เลยครับไปเลยครับ ไม่มีคำว่าปานีฮะ ไม่มีคำว่าปานี มันจะไม่ตาย ดังเดียวแต่ไอ้นกเวน เออ สรุปคือไอ้ที่เล่นมาครับขี้โม้มาตั้งนานครับสุดท้ายฮะ แห้วแดกฮะ โอ้โหเปิดต้อนรับหน้ากูได้พูลินเลยเหรอเนี่ย กูต้องดี บาลิเตมโพนี่บาลิเตมโพนี่อ่า เจอบาลิเตมโพนี่เลยทุกคนเจริญพร เท่าไหร่สี่สิบ เข้ามา ไปเลย เชี่ย ลุยเลย หนีเถอะ สู้ไม่ได้ ไปกลับบ้าน กูจะสู้กับโปเกมอนทีกูคิดว่าเอ้ย มันคงจะไม่มีท่าต่อสู้ที่เทพหรอกมั้ง อ่าทุกท่านครับ คือว่าผมนั้นจะปิดคลิปแล้ว แต่ปัญหาคือกูเจอริโอรุฮะ เนี่ย กูอยู่เงี้ย ไอเชี่ยมันก็ต้องจับปะวะซ่า ริโอรุเลยนะเว้ย ริโอรุเลยนะพี่ ไอเชี่ยริโอรุไอ้บ้า เราต้องจับแล้ว ปล่อยให้มัน มีชีวิต อยู่ตรงนี้ไม่ได้ครับ ตายน่ะก็เป็นได้นะ ริโอรุบัสเตอร์นะ <laughs> ได้ก็เป็นได้นะ ริโอรุนะกูไม่รู้ก็ว่าริโอรุมันจะอยู่ที่นี่โว้ยกูไม่ได้ตั้งใจมาหาริโอรุคุณรู้ เจอแล้วไง ไม่อยากตีเลย สวิตตัว เออสวิตตัวไปมันก็แต่ละตัวมันก็หัวใจทั้งนั้นนี่หว่า ไม่แต่ละตัวตีมันแรงทั้งนั้นเลยนี่ว่า ควิกแท็กกับฟิกไม่ได้ไอ้ท่านี้มัน เห็นเห็นท่ามันมันแบบมันมันอาจจะเบาๆนะแต่ถ้าหากมันตัวโซนขึ้นมาไม่ตีแรงๆเลยนะตีแบบ ตีแบบเอาเอาเอาซะแบบ เออไม่สามารถจับได้อยังหรืออะไรกัน จะปาผ้าเหรอ มีสปาผ้าอีกอะ ขอแบบตึงๆแบบอีสปอร์ตหน่อยครับพี่ อ่า อ่ะ กูกูไม่ต้องใช้แล้วพีซี พิมพ์คำสั่งก็ได้แล้ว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 ได้ ลิโอรุไปแล้วดีมากเรียวรุแกอยู่โปรเทคชั่นที่กำลังถ่ายรูปได้สวยงามมากไม่เหมือนกับ Minecraft พิเซมอนที่มึงวิ่งหนีกู เอ่อคือผมจะได้ปิดคลิปแบบจริงๆจังๆไหมเนี่ยคือเนื่องจากผมเจอ ซื้อตัวโปเกมอนครับ กาเบียส ไอ้เหี้ยกาเบียส กาเบียสเลยนะเว้ยพี่ กาเบียสเลยนะไม่ธรรมดานะบอกเลย ล็อกสแมัชไปมันจะตายวะไอ้เหี้ย ล็อกสแมัชโอเค แต่มันลด defense ดีกว่า ชิบหายละ เดี๋ยวตายว่ะเหี้ย ท่านี้ คือไม่ตาย ไม่ได้พูดคำว่าไม่ตายเลย วันช็อตเลย ท่านี้คือไม่ตาย วันช็อตเลยเชี่ย แต่เรายังเหลือโกโลเนียอยู่ครับโกโลเนียมาไปไหนของมันวะ นี่เรายังเหลือโกโลเนียอยู่คน เรายังมี เชสเท่เมื่อกี้ท่ายืนแบบโชโชอย่างนั้นเลย โอ้โหโจทาโร่แกแกจริงก็เข้ามา จับฉันให้ได้สิ เอาละโกโลเนีย แกคือเป้าหมายตัวต่อไป ว่าคนจะไม่เป็นศพที่สองแล้วมั้งนะหวังว่าไอ้บ้า วิ่งเป็น เอาแล้วตะโกโลเดีย ส่วนท่าเฮกไป แต่จริง แกก็ อย่าอย่าเอฟโปรเอ่อเอ็กเอ็กเอ็กซ์ทรัคชั่นใส่กูเลยนะขอร้องละพีซ กูอย่าจับเอนะเว้ยโกโลเดีย อ่าดีมากโกโลเดีย อย่างงั้นเลยพวกเอาเลยนะ ได้ละ อยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไงเหยียบเลยนี่วิธีวิธีคนแกะวิธีคนแกะวิธีคนแกะนี่นี่ หน่อยแน่หน่อยแน่ หน่อยแน่ ฮะ <laughs> จำอะไรไม่ได้เลย โอ้โหจำอะไรไม่ได้เลยโว้ยโอ้ ไอ้เหี้ย เออ ผมว่าผมควรจะรีบปิดคลิป ดีกว่านะ <laughs> ไม่อยู่ต่อ